เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะมีพืชอะไรที่แบบอึดสุดๆ อยู่รอดมาได้ตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์นู่นเลยคำตอบเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของพืชชนิดนั้นกันครับ แปะก๊วย หรือในชื่อเท่ๆว่า Gingko biloba สุดยอดผู้รอดชีวิตจากโลกยุคโบราณเลยทีเดียว ใช่เลยครับ ไม่ได้พูดเล่นๆนะ แปะก๊วยเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นฟอสซิลมีชีวิตของจริงเลย คือมันอยู่บนโลกเรามาแล้วกว่า สองร้อย ล้านปี โห นานมาก มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะครับ แต่ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นอีกก็คือความอึดของมันนี่แหละครับ คือรู้ไหมครับว่าต้นแปะก๊วยเนี่ยนะ ทนได้ทั้งมลภาวะ ทั้งโรคต่างๆ แบบเก่งมาก จนตอนนี้กลายเป็นต้นไม้ขวัญใจมหาชน ที่เขาเอาไปปลูกตามเมืองใหญ่ ๆ ทั่วโลกเลย เอาละครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่า ว่าเจ้าพืชโบราณที่เกือบจะหายไปจากโลกแล้วเนี่ย มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากจีน มาอยู่ใกล้ๆเราอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงกัน เส้นทางของมันเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ เริ่มต้นจากที่เป็นพืชหายากมากๆในจีนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ถูกมนุษย์เรานี่แหละพาไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลี จนกระทั่งถึงศตวรรษที่ สิบแปด โอ้โห เดินทางไกลไปถึงยุโรปเลย แล้วมีเรื่องเจ๋งๆ จะเล่าให้ฟัง คือต้นแปะก๊วยบางต้นที่ถูกเอาไปปลูกในยุโรปยุคนั้นน่ะ ตอนนี้อายุ สองร้อย กว่าปีแล้วนะ ยังยืนต้นอยู่เลย สุดยอดจริง ๆ แต่เรื่องประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ยเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ ยังไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราว คำถามคือ อะไรล่ะ ที่ทำให้แปะก๊วยดังเป็นพลุแตกไปทั่วโลกขนาดนี้ คำตอบก็คือสรรพคุณของมันนี่แหละครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ยนะ เขาระบุไว้ถึง สิบเจ็ด ข้อเลยทีเดียว เอาล่ะ พร้อมจะไปไขความลับที่ซ่อนอยู่ในใบไม้รูปพัดสวยๆ นี่กันหรือยังครับ มาดูกันเลยดีกว่า ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ดูตัวเลขนี้สิครับ สิบเจ็ด โอ้โห ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ไม่ใช่แค่ สอง ข้อ สอง นะ แต่มีสรรพคุณที่เขาว่ากันเนี่ย อ้างอิงไว้ถึง สิบเจ็ด อย่าง เยอะมาก ลองดูสรรพคุณหลักๆ นี้สิครับ คือมันน่าทึ่งมาก มีตั้งแต่เรื่องช่วยความจำไปจนถึงเรื่องการไหลเวียนของเลือดเลยนะ แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่านักบวชในจีนสมัยโบราณเนี่ย เขาใช้แปะก๊วยมาเป็นร้อยๆ ปีแล้ว เพื่อช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิมากขึ้นตอนทำสมาธิ อืม ก็ไม่น่าแปลกใจเลยเนอะ ที่มันจะดังเรื่องบำรุงสมองมาจนถึงทุกวันนี้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ แต่มันก็เกิดคำถามขึ้นมานะว่า พลังทั้งหมดนี่มันมาจากไหนกัน แค่ใบไม้ใบเล็ก ๆ เนี่ยนะ จะทำอะไรได้ขนาดนี้ แน่นอนครับ วิทยาศาสตร์มีคำตอบให้เราเสมอ ความลับของมันเนี่ยซ่อนอยู่ในสารสำคัญสองกลุ่มหลักๆ ครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามด้วยกันนะ กลุ่มแรกเรียกว่าฟลาโวนอยด์พวกนี้เปรียบเหมือนกับเป็นองครักษ์พิทักษ์เซลล์เลย คอยต่อสู้กับตัวร้ายที่ชื่อว่าอนุมูลอิสระ ไม่ให้มาทำลายเซลล์ในร่างกายเรา ส่วนกลุ่มที่ สอง คือเทอร์พีนอยด์อันนี้ทำหน้าที่เหมือนวิศวกรระบบไหลเวียนครับ คอยดูแลให้เลือดลมของเราไหลเวียนได้สะดวกขึ้นนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราลองซูมเข้าไปดูในกลุ่มวิศวกรระบบไหลเวียน หรือเทอร์พีนอยด์เนี่ยนะ เราจะเจอผู้เชี่ยวชาญอีก สอง ตัวครับ ตัวแรกชื่อกิงโกลอย คิดซะว่าเป็นตำรวจจราจรที่คอยเคลียร์ทาง ไม่ให้เกล็ดเลือดมาจับตัวกันเป็นก้อน จนรถติด เอ้ย เลือดติดขัด ส่วนอีกตัวชื่อบิโลบาลอย ตัวนี้เป็นเหมือนพี่เลี้ยงใจดี ที่คอยดูแลปกป้องเซลล์ประสาทของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆนะครับ มันมีงานวิจัยรองรับด้วยนะ อย่างงานวิจัยชิ้นสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่เห็นกันอยู่นี่แหละ อันเนี้ยถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย ที่ทำให้คนทั้งโลกหันมามองแปะก๊วยแบบจริงจัง ในฐานะสมุนไพรที่ช่วยเรื่องสมองและความจำ พอฟังแบบนี้แล้ว หลายคนคงเริ่มสนใจ อยากจะลองใช้ดูบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ช้าก่อนครับ การจะใช้ให้ได้ผลดีแล้วก็ปลอดภัยเนี่ย เราต้องรู้ปริมาณที่เหมาะสมก่อนนะ ไปดูกันเลยครับ จากข้อมูลก็จะเห็นเลยนะครับว่าปริมาณที่เขาแนะนำเนี่ยมันก็จะต่างกันไปตามเหตุผลที่เราจะใช้ แต่ขอย้ำตรงนี้เลยนะ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวเลขพวกนี้เป็นแค่แนวทางคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ก่อนจะใช้จริงๆเนี่ยควรปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ โอเคครับ เราคุยกันถึงเรื่องดีๆ ของมันมาเยอะแล้วเนาะ แต่ก็อย่างที่เขาว่ากัน เหรียญมันมีสองด้านเสมอ ทีนี้มาถึงด้านที่ต้องระวังกันบ้าง มีอะไรที่เราต้องรู้เป็นพิเศษไหม เกี่ยวกับการใช้แปะก๊วย เรื่องต่อไปนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ขอให้ตั้งใจฟังกันดีๆ สักนิดหนึ่ง เพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยของเราโดยตรงเลย ประเด็นที่ต้องระวังที่สุด แล้วก็ขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับ คือการใช้แปะก๊วยร่วมกับยาตัวอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาละลายลิ่มเลือดอย่างแอสไพริน เพราะมันอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงที่เลือดจะออกผิดปกติได้ อันตรายนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับ ยังมีข้อควรระวังอื่นๆ อีกเพียบเลย ดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับ การปรึกษาคุณหมอก่อนใช้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆจริง ๆ ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวของแปะก๊วยก็เหมือนกับบทเรียนดีๆ ที่สอนให้เรารู้ว่า ต่อให้เป็นสมุนไพรจากธรรมชาติที่ดูทรงพลังแค่ไหน ก็ยังต้องมาพร้อมกับความเข้าใจ และความรับผิดชอบในการใช้อยู่ดีคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันก็คือ พืชโบราณที่รอดชีวิตมาได้เป็นล้านล้านๆปีเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะมอบประโยชน์หรือความเสี่ยงให้กับเรามากกว่ากันแน่คำตอบของคำถามนี้ บางทีอาจจะขึ้นอยู่กับความรู้และความรอบคอบของแต่ละคนนั่นเองครับ